คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้เรามาใคร่ครวญพระคัมภีร์สั้นๆก่อนนอนด้วยกันนะครับ ในคืนนี้ยกมาจากพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่ห้าครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำสอนของพระเยซูครับ บอกว่า คนที่สุภาพอ่อนโยนก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก อีกครั้งนะครับ คนที่สุภาพอ่อนโยนก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก ผมคิดว่าพระธรรมข้อนี้น่าจะหมายความว่า ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความสุภาพอ่อนน้อมและถ่อมใจ เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่แห่งการจัดเตรียมของพระเจ้าแน่นอนครับ ซึ่งในพระธรรมตอนนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับว่า คนที่มีใจก้าวร้าวแข็งกระด้างจะเป็นสุขและได้แผ่นดินโลกเป็นมรดกด้วยหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าคงไม่น่าจะใช่แน่นอนครับ เพราะเราคงจำได้ว่าตอนที่ฟาโรห์จับอิสราเอลเป็นทาส แล้วพระเจ้าพยายามส่งโมเสสมาบอกให้ท่านปล่อยประชากรของพระองค์ไป ฟาโรห์มีใจที่แข็งกระด้างและไม่ยอมปล่อยไปครับ และท้ายที่สุดมรดกที่เขาได้รับก็คือภัยพิบัติและการสูญเสียนานับประการแทนครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เป็นเรื่องยากในบางครั้งที่เราจะสามารถสวมจิตใจที่สุภาพอ่อนโยนได้ ในเวลาที่บางครั้งเราอาจจะถูกหาเรื่อง หรือรู้สึกถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม รู้สึกไม่ยุติธรรม รู้สึกถูกเอาเปรียบใช่ไหมครับ ใครจะไปยอมล่ะ จริงไหมครับ แต่พระเยซูยอมครับ พระองค์ยอมถูกหยามเกียรติ พระองค์ยอมเจ็บปวด ยอมหลั่งพระโลหิต และยอมสละชีวิตเพื่อช่วยพวกเราครับ การที่เรามีพระเยซูเป็นแบบอย่าง ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเจอการถูกเฆี่ยนตีหลั่งโลหิตเหมือนพระองค์นะครับ สิ่งนี้หมายความว่าเราต้องเชื่อฟังสิ่งที่พระองค์สอนครับ และทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ และปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความสุภาพและอ่อนโยนครับ เพราะความเจ็บปวดและความตาย พระองค์ทรงชนะแล้วนะครับ และสิ่งที่ใครมาเอาเปรียบเราไป พระองค์จะคืนให้กับเราอย่างแน่นอนครับ เราจะเป็นสุขและได้รับแผ่นดินของพระองค์เป็นมรดกแน่นอน เราสามารถวางใจในพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมสำหรับเราได้เลยครับ ก่อนจะไปอธิษฐานและเข้านอนกันในคืนนี้ อยากจะบอกผู้ฟังว่า คุณผู้ฟังสามารถรักษาความสุภาพอ่อนโยนเอาไว้ได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังคุณนะครับ อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปเป็นพระพรถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ มาอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าครับ ขอบคุณพระองค์ผู้ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งให้กับเรา ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเรารู้ว่ามีหลายครั้งที่เราอาจจะเผลอแสดงคำพูดหรือการกระทำที่ดูไม่น่ารักออกไป เราอยากสารภาพกับพระองค์เป็นการส่วนตัว ว่าเวลานี้เราได้สำนึกผิดแล้ว และเราอยากที่จะกลับใจใหม่ ขอพระองค์ช่วยเราเสริมกำลังเราในการที่เราจะเอาชนะความก้าวร้าวในใจ ในการที่เราจะมีจิตใจที่อ่อนโยน และมีท่าทีที่สุภาพทั้งในใจ ในคำพูด และในการกระทำของเราด้วย ขอให้เรามั่นใจว่าความอยุติธรรมและการเอาเปรียบใดๆที่เราได้เจอ ไม่อาจเทียบได้กับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ผู้ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งสำหรับเรา เราจึงมีทุกอย่างเพียงพอ และมากพอที่จะเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆ ด้วยหัวใจที่สุภาพและอ่อนโยน และขอให้คืนนี้เรานอนหลับพักผ่อนอย่างเป็นสุข ภายใต้การดูแลของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ